สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาลองสตาร์ทฉุกเฉินกรณีที่ เราทำรีโมทหายแล้วกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำหายนะผมจะทำ เอารีโมทไปทิ้งไว้ไกลๆนะครับหรือว่า
Oh no!
ทดลองนะครับให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราทำรีโมทหล่นหายนะครับเราจะสตาร์ทเครื่องรถ ยังไงนะครับเพื่อจะให้กลับบ้านได้นะครับอันนี้รีโมทยังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นลีดหนึ่งสองห้าตัวใหม่ล่าสุดเลยสองพันยี่สิบห้านะครับสีใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวรายละเอียดรถให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามี น้องที่ร้านนะหรือว่าช่างนะครับ ที่ร้านออกมาคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดการผ่อนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาจะลองสตาร์ทฉุกเฉินให้นะครับ ก็รีโมทตัวนี้นะครับจะห่างรถได้ประมาณสักไม่เกินสองเมตรนะครับ ถ้าเกินนั้นก็คือสตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ผมจะเอาไว้ ห่างจากตัวรถนะครับนี่อยู่ที่เบาะรถนะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ แล้วก็หลักๆเลยสิ่งสำคัญมากก็คือรหัสนะครับรหัสที่มากับตัวรถนะครับรถทุกคันจะมีรหัสตัวนี้มา เป็นรหัส เก้าหลักนะครับ มาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ผมเอารีโมทไปวางไว้นู่นแล้วนะครับห่างห้าเมตรแล้วผมจะลองหมุนดูว่าใช้ได้ไหม นะครับหมุนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคลิปเก่าที่ผมทำให้ดูก็คือ ผมทำจีโน่เนาะมัน หลายๆคนบอกว่ามองไม่เห็นนะครับ ก็คือผมถ่ายคลิปด้วยจับโทรศัพท์ด้วยแล้วก็กดสตาร์ทด้วยมันค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้ดูชัดๆนะครับจะทำเหมือนกันกับ ทั้งลีจีโน่เลยนะครับเวลาเราสตาร์ทอ่ะ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมหาที่วางไว้ก่อนนะ เอาแบบชัดๆนะครับ แบบนึงนะ อ่ะตัวนี้คือมันมันล็อก ก็คือกรณีเนี้ยคือ ล็อกรถก็ทำได้นะครับ ไปอยู่ตำแหน่ง ที่ไม่ใช่เปิดกุญแจเป็นตำแหน่ง on อะทำได้หมดเลยนะครับ ว่าเห็นหลายคนว่าถ้าเกิดเป็นตำแหน่ง อ่าล็อกคอได้ไหมนะครับได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไงจะชัด รหัสตัวนี้นะครับเราสามารถถ่ายไว้ในมือถือได้เลยนะครับ พอเรามีรหัสแล้วแล้วเราก็ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับมาถึงเรากดที่ ตัวสวิตช์เตาแก๊สนะหรือว่าสวิตช์กุญแจที่เราเรียกกันนี่แหละนะครับตำแหน่งล็อกคออะไรก็ได้หมดนะครับอย่างสมมตินี่มันล็อกไว้เนาะไฟแดงกระพริบแป๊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 บไปไหม เราก็กดค้างได้เลยนะครับลองทำตามดูได้นะกดที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ กดค้างนะครับรอไฟกระพริบ อ่าพอกระพริบแล้วใส่เลขหนึ่งเลขแรกได้เลยนะครับอ่า ใส่เลขแรกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวต่อไปนะครับรอมันดังก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันจะมีเก้าหลักใส่ครบเก้าหลักเลยครับ ใส่ครบนะ ถ้าเป็นเลขศูนย์ไม่ต้องกดนะครับปล่อยมันผ่านกับพริบแล้วค่อยใส่ตัวเลขตัวต่อไปนะครับ เราฟังเสียง อ่า ถ้าดังแป๊กนะครับ คือเราสามารถเปิดกุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ กรณีนี้คือฉุกเฉินนะครับ ไม่ต้องไปขโมยรถใครนะ ไม่ใช่รู้รหัสเขาแล้วก็ไปแอบขโมยรถเขานะครับ ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะครับ ก็คือรีโมทก็ยังวางอยู่ที่เดิมนะครับ แต่รถสตาร์ทได้นะครับ ขับกลับบ้านได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือ กรณีที่เราทำรีโมทหล่นหายแล้วก็ไม่มีรีโมทนะครับ แต่ถามว่าถ้า เรามีรีโมทนะครับ เรามีรีโมท หรือว่าเจอรีโมทเก่านะครับ เราก็สามารถใช้กับรถตัวเดิมได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับ อย่างสมมติผมไปเอารีโมทกลับมา รีโมทกลับมานะครับ พอเอากลับมาแล้วนะครับ เราอย่าลืมตัดสัญญาณที่เราฉุกเฉินให้มันด้วยนะครับ กดค้างนะครับ อ่ากดค้างนะครับ อันนี้พอมีรีโมทปุ๊บเราก็ใช้ได้งานได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อย่าลืมกดค้างให้มันตัดสัญญาณรีโมทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเราเจอรีโมทเก่านะหรือว่าเราไม่เจอแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้รหัสตัวเนี้ย นะครับใช้รหัสตัวเนี้ย อ่าเพิ่มรีโมทได้เลยนะครับ ซื้อรีโมทใหม่มาก็อยู่ประมาณตัวนี้ผมไม่แน่ใจอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทหรือเปล่า Honda Lead แปดร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละนะครับ ก็ซื้อมาใช้รหัสตัวนี้เพิ่มได้เลยนะครับ เป็นใช้รีโมทอ่าใช้รหัสเก่านะ รหัสใหม่คือทิ้งนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนึงนะครับ กันเหนียวกันเหนียวนะครับ อ่ะอย่างสมมติรีโมทหายนะครับ มาถึงเรามีรหัสเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ยกกลับบ้านนะครับ แต่ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็ใช้สตาร์ทฉุกเฉินแบบที่ผมทำได้เลยนะครับ มาถึงกดค้างนะครับ กดค้างรอไฟกระพริบนะครับ กดที่ตัวสวิตช์สตาร์ทไอ้สวิตช์กุญแจนะ พอไฟปุ๊บกดย้ำอีกทีนึงแล้วใส่รหัสนะครับเลขแรกนะครับ พอใส่เลขแรกแล้วก็ เอาจน ใส่จนสุด เก้าหลักนะครับ ก็คือกดค้างไว้ก่อนนะครับ พอไฟขึ้นนะครับ ให้กดย้ำอีกทีนึงแล้วก็ใส่รหัสนะครับ ถ้าศูนย์ ถ้าตัวเลขอย่างสมมติเลขแรกเป็นศูนย์อย่างเงี้ย อย่างดอกจันศูนย์เงี้ย เราไม่ต้องกดนะครับ รอกระพริบแล้วก็ใส่ตัวที่สองได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องย้ำให้มันก่อน กดหนึ่งครั้งค้างนะครับ แล้วก็พอค้างขึ้นมาปุ๊บพอไฟติด กดย้ำไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่รหัสนะครับ อ่ะคือไอ้ตัวที่เราย้ำอ่ะไม่ไม่ใช่รหัสนะ คือย้ำให้มันเป็นสัญญาณนะครับให้มันเป็นสัญญาณแล้วเพื่อจะใส่ตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเลขเลขแปดนะครับ พอย้ำปุ๊บเราก็ใส่อีกแปดนะครับ ไม่นับหนึ่งไม่นับตรงที่ย้ำนะ อย่างสมมติมาถึงเนาะเรากดค้างนะครับ เราไฟติดนะครับเราก็ ย้ำไปทีนึงนะย้ำไม่นับนะครับ ย้ำไม่นับ ถ้าเป็นศูนย์ก็ปล่อยมันรอติดนะครับ เราก็ใส่ตัวที่สองนะครับแต่ถ้ามันเป็นเลขแปดเนี่ยเราก็พอย้ำปุ๊บเราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับไอตัวหนึ่งอ่ะไม่นับไม่นับนะไม่นับเป็นเก้านะครับ ถ้าเป็นเก้ายังไงก็ไม่ติดนะครับพอมันดังแป๊กนะครับ ถ้าสำเร็จนะรถทุกคันที่เป็นชุด smart key มันจะดังแป๊ก ไม่ว่าจะเป็นที่กดที่ตัวสตาร์ทนะครับหรือว่ากดที่สวิตช์กุญแจนะครับมันจะดังแป๊กทุกคันนะครับถ้าสำเร็จ พอแป๊กเราก็ เปิดกุญแจใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอมาถึงนะครับพอ เราเราเจอรีโมทเก่านะครับเราก็ มัดกดค้างเพื่อตัดสัญญาณให้มันซะนะครับ อ่าตัดสัญญาณเพื่อใช้รีโมทนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับเวลา รีโมทหล่นหายทำสตาร์ทฉุกเฉินนะครับ โอเคนะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยถ่ายจิโน่ไปรอบนั้นนะครับหลายๆคนบอกว่าโอ้โหงงมากรอบนี้จบเลยนะครับรอบเดียวนะครับแล้วก็ทวนนี้อีกรอบนึงนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก สาม ห้า ห้า หนึ่งนะครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับก็มีคำตอบให้ทุกคนแหละนะครับสำหรับรถที่เป็นชุด smart key นะครับผมจะมีคำตอบให้เลย หรือว่าจะเป็นพวกกล่องไฟกล่องอะไรพวกนี้มีให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุด พอดีน้องช่างที่ร้านออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวรายละเอียดให้แล้วก็ตารางการผ่อนนะครับก็ใช้เงินไม่เยอะนะ ส่งอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ นะเดี๋ยวเสริม เปิดปิดเสียงเตือนให้สักนิดนึงนะครับ นี่นะปิดสัญญาณ เห็นไหม อ่ะใครอยากปิดเสียงเตือนที่สวิตช์ตัวรีโมทนะไอตัวที่สวิตช์เตาแก๊สนะกดค้างให้เป็นสีแดงนะครับ ค้างให้เป็นสีแดงก่อนนะ บนล่างไวๆนะครับเปิด เสียงหายแล้วนะแต่อยากให้ถ้าเสียงหายอยากให้มา ครับไม่ยากเหมือนกัน ปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับกดค้างไว้ ให้เป็นแดงนะครับ บนล่าง นะครับ เสียงมาแล้ว นะครับนี่ง่ายๆเองนะครับ